โอ้ ก็ทำไมเล่นเกม เออ อันไหนวะ อ๋ออันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ก็เอาเล่นทีหลังนะ ก็เอาเล่นทีหลัง ทีหลัง หลัง หลัง อันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดู อันที่ขีดเนี่ยคือเล่นทีหลัง อันที่ไม่ขีดเนี่ยก็คือไม่เล่นทีหลัง คือเล่นตอนนี้เลย อันนี้เกมมันสนุกมากอะ ดูดิ โอ้ น้ำเชี่ยอะไรนะอยู่ตรงนี้ ดูดิ โอ้โห ปลดล็อกมานานเนี่ย 49 เซฟแล้ว เซฟอีกแล้ว E N E E I E ตกลง โคตร เอ ก็คือ สูตร คือสูตร อ้าว ได้ ก็เอา โย่ โย่ แล้วปั๊มเงิน ปั๊มเงิน นี่สุดท้ายเลย ปั๊มเงิน เออ ก็คือสูตร U N U E E N O I E คือสูตรที่ทำให้เราวิ่งเร็ว อู้ มันเป็นเร็ว อู้ my god อู้ มันฟรีอะ มันฟรีเลย
You need to grow.